สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจากฟอร์ดพระนครนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้ผมมีแคปนะครับแคปยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับมารีวิวชุดแต่งให้ดูนะครับราคารุ่นนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตัน เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้แปลงหน้าใหม่นะครับ เป็นแบบ Spider นะครับ ตัวหน้า Spider นะครับ ก็จะมีตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมไฟ สาม ดวงในช่องของตัวกระจังหน้านะครับ เป็นสีขาว เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ คันนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวหน้า Spider นะครับ ก็จะมีไฟตัว C แบบนี้นะครับ ที่ติดมากับตัวหน้า Spider นะ มันมาในเซตของตัวชุดแปลงหน้า Spider แล้วก็ตัวแคป เอ็กซ์ แอล Plus Sport เนี่ยรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงาน คันนี้แต่งเพิ่มเติมนะครับ ถัดมาที่ตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวแข้งแดงนะครับ ตัวนี้พ่นสีนะ ปกติแข้งตัวนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ลูกค้าสามารถพ่นสีเป็นสีแดงหรือสีดำก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของด้านหน้านะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ครับ โคมไฟหน้ามัสแตงนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ไม่ไข่ปลาแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นสีขาวเป็นสายยางนะครับ เป็นท่อนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว daylight นะครับ แล้วก็มีครีบมัสแตงสามครีบ อัปเกรดลูกแก้วนะครับ วงแหวนเป็นแบบกลม แล้วก็ตาด้านในเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของด้านหน้านะครับ ด้านบนก็มีสกู๊ปม้านะครับ เป็นสีดำเงา ตาดสีดำด้าน ตัวโลโก้ม้านะครับ เป็นสีแดง พร้อมอะคริลิกเรนเจอร์แบบนี้นะครับ เป็นสีแดง อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับของ เอ็กซ์ แอล Passport สีดำคันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุด นี่ ซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าเอาหมุดก็ได้ไม่ใส่หมุดก็ได้นะครับ ตัวนี้หมุดก็เจาะที่ซุ้มนะ ไม่ได้เจาะลงที่แก้มนะครับ เป็นหมุดหลอก เป็นหมุดเงินนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับของเดิมนะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนใหม่ เป็นดอกไม้นะ ลายดอกไม้นะครับ เป็นสีดำเงา บิลลิ่งขอบสีเงินแบบนี้นะครับ ขอบ สิบหก นิ้ว รัดด้วยยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง เอ ที วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรัง ตัวซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับ ตัวยางมอนเตอร์ก็มี เอ ที หนึ่งสองสาม นะครับ ดอกยางไม่เหมือนกัน สวยทุกแบบนะครับ ตัวโลโก้แก้มแบบนี้ครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ เดิมๆโรงงาน กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะ แต่ยังไม่ได้พับนะครับ ล้อหลังคาด้านบนก็เป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมเบ้ากันรอย สติกเกอร์สีแดงนะครับ อันนี้เป็นชื่อลูกค้านะครับ กันสาดสี่ชิ้นนะครับ บันไดข้างนะครับเดิมๆ แล้วก็ตัว roll bar roll bar ก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของแบรนด์ ที ที วาย นะครับออฟโรดนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็นิยมนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ มีหูผูกสัมภาระให้นะ นี่ด้านนี้ ซุ้มล้อนะครับ หก นิ้ว มีกันรอยนะครับ มีข้อไฟท้ายแบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับ สติกเกอร์สีแดงนะครับ ลายโคลนสาดกันชนท้ายของเดิม กระบะ liner มีครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่า แคป XL Plus Sport คันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็อันนี้คือภายในเดิมๆนะครับ ภายในเดิมๆก็เป็นเบาะผ้า แผงข้างเป็นผ้านะอันนี้ของเดิมนะครับ ไม่ได้อัปเกรดนะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ มีระบบโทรฉุกเฉินกุญแจรีโมทหนึ่งดอกธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกปรับกระจกไฟฟ้านะ กระจกมองข้างนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นภายในเดิมๆนะครับ ไม่ได้อัปเกรดแต่อย่างใด ตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะ เป็นโปรโมชั่นออกรถใช้เงินน้อยแล้วกันนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินจองนะครับ แล้วก็ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านก็แต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลยนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ